นี้ <coughs> ครูนุชครูชัยก็จะมาเป็นไกด์นะคะ พามากราบไหว้หลวงปู่ฝั้น อาจาโร
ท่องเที่ยวก็มีความรู้เท่ากัน
ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นไปไหว้อัฐิ <coughs> ของหลวงปู่นะคะ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดสกลนคร อำเภอพรรณานิคมนะคะ บรรยากาศป่าๆ ร่มรื่นดีนะคะ
รถแต่จิ๊บปิ้ววัดเลยนะ เราไปขึ้นใช้ของว่าอะไร ประจานรถเที่ยวหอเป็นรถ